We get
Good morning sir.
yes.
<laughs> คือติงค่อยแท้ที่ศพ
เฮ้ยมันว่านั่นได้เข้าวิชา
<laughs> เจอกันวันนี้
สิบสองมีนา
นั่น โอ้ย กับตาชื่นบันทงทุ่ง
สิบสอง เออ
สภากาแฟยามเช้า
อ่า
เว้านัวหัวม่วน
เออ
น้ำลูกน้ำหลานว่า
ท่านแล้ว กันอยากอยู่นาน
<laughs>
กันว่าอยากอยู่นานกันอยากใครอยากเป็นวัดอันยะหัว
อืม ยิ่งแค่เอา
เออ ยิงแก้วเอาก็ได้แต่ว่ามันหาว่าข้างตึงคือหัว
อืม
หัวนี่มันโว้ย
อ้าวทักทายไหมลูกหลานอยู่ทางไหน อยู่ไสแน่ลูกหลานเจ้า
โอ้ย ลูกหลานกัน
ทักทายไป
ปีหกห้า
อืม
อืมเริ่มเข้ามาแล้ว
เออ
ฮอดมีนาแล้วเด้อ มันผู้ใดอยู่ใสอยู่ใกล้อยู่ไกลก็เออ ให้สดชื่นรื่นเริง
นั่น
อ่า
โอ้ย
อย่าโศกอย่าเหงาอืม
คือเตี้ยชื่นนี่ติ
ให้ชื่นคือเตี้ยนี่
<laughs>
อย่าเหงา เกิดซ่านี่
อ้าว
ปัดนี่
เชส โอ้ย
เป็นยังไงวีแคฟฟี่
นั่น
กาแฟสมุนไพรเนี่ย
เมา
สนใจติดต่อได้ที่ตาชื่น
นี่ บันเทิงทุ่ง
บันเทิงทุ่งศูนย์เก้าสอง
พูน
หกเจ็ด เก้าเจ็ดหนึ่ง
เออ
เก้าหกสี่หนึ่ง
โอ้คือ
เมื่อไรเมื่อนั้น
คือว่าโทรศัพท์ บ่ได้ยินเสียง
เมื่อเมื่อเงินแน่พร้อมแหละนี่เสียงอยู่แก่ๆยังว่าจะให้ป้าไปเติมเงินอยู่เนี่ยเติมมีเงินร้อยหนึ่ง
<laughs> เออ
เติมโทรศัพท์ห้าสิบเอาไว้ห้าสิบ
อืมอ่ะ
อ่า น่าอยาก ถามน่าอยากเอิ้นผู้นั้นผู้นี้
อยาก อยากโทรหาลูกสาวหล่าติ
เออ
<laughs> ได้ยินบ่ลูกสาวหล่า
เฮ้ย
นั่น
รอดตาเคี้ยวมากๆอยู่นี่
<laughs>
น้ำลายแกนเข้าแกนเข้าเว้ย
โอ้
มันก็ ฟังอยู่บ่ตื่นแล้วบ่หรือยังไงวะ มันตกอยู่ใส่ข้างอยู่ใส่เกาะ สิบสองแล้วเด้อวันนี้เด้อวันที่สิบสองแล้วเด้อ
มามากินกาแฟเด้อ เว้านัวหัวม่วน
เออ
โอ้ยเจ้าตื่นจากโมงมื้อนี่เจ้าคือลุยงานแต่เช้าซั่น
ที่สาม
ปาดที่ทวน
สามนาฬิกาสามสิบ
อันนี้
ผลงานผลงานเยอะแยะ
เปรี้ยวหรือหวานนี่
เปรี้ยว
โอ้
โลละห้าสิบเหมือนเดิม
โอน
เนี่ย
โอ้ย
ง่าย
สินค้า
ง่ายง่าย
นักผลิต
เออ
มะขามเปรี้ยวตัวยง
เออ
<laughs>
โอ้ยมัน
เนี่ยรุ่น
ติ่ง
รุ่นไหน
ว่ามัน
เงียบ
มาโล
ปอก <laughs> นี่
อันไหนรุ่นไหน
ๆเอาเลย
มันว่ามันปอกไว้หลายๆมันคือเงียบแท้ก็ยังว่า
อืม
โทรไป
อ่ะเดี๋ยวโทรอีกโทรอีก
เออเอาโทรแล้ว
เอาเว้านัวหัวม่วนเรื่องใดมื้อนี้
รุ่นไหน
เว้าให้ลูกหลานฟัง
เออ
ตัวนี้
เออตื่นขึ้น <laughs> ยามมื้อเช้าให้ได้เข้าทางยาม
แนม
บึงโอ้มาจากบ้านบึง
อ้าว <laughs> ยามอันนึงนะเด้อตาชื่น
อืม
<laughs> ยามมะขามปอกกาบ <laughs> แกเมล็ดได้บัดนี้
เช็ด
เนี่ย
เบ้ยพุ่น
กำลังเมืองโลดนี่ <laughs> เออมะขามกองโจโก้อยู่นี่
นัมเบอร์วันโอโลเจน ตัวเหลือง
<laughs> เอออย่าอยู่ซื่อๆ <laughs> ตื่นขึ้นมา
มื้อวานนี่
<laughs> อืม
ข้อยว่าอยากรู้เรื่องอะไรวะโอ้นึกออกแล้ว
อืม
เจ้าไปเป็นเจ้าอาวาส
เอออยู่บ้านโนนค้อ
อยู่วัดบ้านโนนค้อเอาเว้าให้ฟังหน่อย
อืมตำบลนาทัน
ที่ที่มาที่ไปเป็นจั่งใด
อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ก็จะได้ไปอยู่หัน
อืม
เออทางโกกก็เกิดฝังสายแห่อยู่พี่อยู่บ้านโคกกว้าง
โอ้
ตำบลแสงบาดาล
อืม
อำเภอสหัสขันธ์แต่กี้
อืม
เดี๋ยวนี้มันเป็นอำเภอสมเด็จแล้ว
ที่ ที่แต่เก่าบ่
เออ
โอ้แยกออกมา
เออตะกี้ตะเก่ามันตั้งแต่สมัยจอมพลปพิบูลสงครามเป็นนายก
คนในเมียงตัวนี้
เนี่ยเมืองแสงบาดาลย่ออะไรตั้งนั้นปีเตอร์ไป
เขาคือว่าญ้อดากแดงเขาคือว่าจั่งซั้น
<laughs> ดักแดงแต่ว่าปืนเบื้องแล้วก็ดำคือกันนะ
<laughs>
มันว่าดำว่าหามันมันเรื่องสัมผัส
เออ เอาเว้าต่อต่อเนื่อง
ฝังใจ
จั่งใดบัด
อยู่บ้านโคกกว้างเออเกิดอยู่หันเกิดวันพุธ
อืม โอ้
แม่บอกว่า
อืมตกตกตกใส่เนาะวันพุธ
ไหว้วอดเนี่ย
<laughs>
จังว่าจังว่าอยากมีเงินล้านเงินกืออยากรวย้คือบ้านคือเมืองหมดก็บ่รวย
โอ เจอตัวนี้เจอไว้วอดนี่
เนี่ย ยังยังทิมทิมก็ให้ซ้ำสรพงษ์ชาตรีนี่ก็ยังใครอยู่อันนี้มันผัดบ่ซ้ำ
อืม โอ
เออ้แต่แต่เออแต่พันบาทก็ยังยากอยู่เดี๋ยวนี้มีร้อยบาทนี่อยู่ตรงนี่ว่าสิไปเติมโทรศัพท์แล้วนี่เออ้
<laughs> โอ
อายุแปดสิบเจ็ดปีมีเงินร้อยเดียว
<laughs>
สรพงษ์ชาตรีว่ามีเงินหลายร้อยล้านสิไปใส่ก็พอไปอยู่ดอกเอาว่า
เออ เอา ไปจั่งใดต่อบัดนี้จากบ้านโคกกว้าง
ออกจากงานนั่นก็เข้าโรงเรียนเด้อายุเจ็ดปีสมัยนั้น
โอ้ อืม
เข้าโรงเรียนเออเออมีมีอ้าย
อืม
บ่แม่นพ่อดอกไปฝากครู
อืม
มอบให้ครูโรงเรียนอ้าย
โอ้อ้าย
อ้ายศีกออกมาบวชเป็นเสียงเจ้าศีก
อ้ายชื่อว่าจั่งใดเกาะ
ชื่อลุงซ่อน
ลุงซ่อนอืม
คือเออชื่ออ้ายซ่อน
ตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่บ่
ไปแล้วตั้งแต่อายุหกสิบสาม
โอ้
อ่าอายุแล้วหกสิบสามปีตาย
หกสิบสาม โอ้หลายปีแล้ว
อืม หลายปีแล้ว
อืม
อืมจากงานมา เด็ก อ่า วันนี้ก็ไปเรียน ตัวกอตัวโคไข่จอจานอยู่โรงเรียนมหาไสวิทยา
อืม
เออ โรงเรียนเทศบาลมหาไสวิทยาหนึ่ง เรียนอยู่หั่น
มหาชัย วิทยา
บ้านมหาไส
อำเภอหยัง
อำเภออันนั้นละอำเภอสหัสขันธ์ของเก่าอันนั้นละ
โอ้ อืม
โรงเรียนประถมตั้งกกปหนึ่งปสองเรียนอยู่หั่น
อืม
มี ครูสุวรรณเลื่อมมหาไสเป็นครูใหญ่
โอ้ คือจำได้
เออ
<chuckles> ความจำดี
เนี่ย เออ
โอ้
มานี่ก็ เรียนอยู่หั่น
อืม
ตก อืม เพื่อจะจบปสี่ตกปีหนึ่ง
<chuckles>
ก็จะตกไข่มาลาเรียที่แตกหัว
โอ้
บ้านโคกกว้างบ้านบ้านอยู่ป่าอยู่โคกเนาะอยู่ดง
ได้ ได้หยุดเรียน
เมื่อ
อืม
ไข่ก็ไข่ก็ตัวมือสอบเออ
อืม
สั่นตัว เออ
<chuckles> ว่ามันลูกไก่ติ
อืมกลุ่มไว้ก็บ่ฟังมันสั่นเนาะไข่ซักมัน
<chuckles> ลักษณะเป็นจั่งใดสั่น
ว่ายสั่นบึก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 ขึ้นเออ้
โอ
กันเลยซัดเลยสั่นไปหันก็เป็นซักอืม
ซักเลยบัดนี้
ซักตาเสือกตาล้นนะสมัยนั้นเนาะ
อืม
คนตาเกตาเลตาเก
อืม ๆ
ก็ย้อนไข่มาลาเรียเนี่ย
อ
เออืโชคดีตัวนี้บุญรอดมา
ม อายุเท่าใดตอน
เฮ้ยอายุเจ็ดปี
โอ้ ยังเด็ก
แปดปีเก้า
ยัง ยัง ยังเด็กน้อยอยู่
แปดปีอยู่ปหนึ่งอืมโอ้ยเจ็ดปีปหนึ่งแปดปีปสองเออเก้าเก้า
อ้าวสึกสึกอายุเท่าใด เอ๊ย บวชอายุเท่าใดบัด
บวชอายุ อืมพอดีออกจากโรงเรียนประถม
โอ
เอออายุจักปีออกจากโรงเรียนประถมก็
้ สิบ สิบสอง
เออ วางนั่นเออ
อืม
ก็เข้าวัดเลย
โอ้
วัดก็เป็นวัดตั้งใหม่บ้านตั้งใหม่เนาะบ้านโคกกว้าง
อืม โอ
วัดตั้งใหม่อยู่ทาง
้ บวชบวชอยู่ในบ้านล่ะ
บวชอยู่ในบ้านโคกกว้างละ
อืม
เออบ้านตั้งใหม่วัดอยู่ทางตะวันตกบ้าน
อืม
เออต่อจากวัดไปทางทิศตะวันตกก็เป็นผีภาษา
อืม
เออผีภาษามีน้ำคำ
อืม
น้ำคำคือเอาโพดไม้อาดไว้
อันนี้คือไปหาหลวงพ่อหลวงปู่สอนติ
เออเออ หลวงพ่อสอนโน้มถึงนั้น
เลา เลาอยู่ไสตอนนั้น
เราอยู่ทำเออทำผู้ข้อละ
ถ้ำภูค้ออ๋อ
เออ
มีลูกศิษย์สิไปหา
เออญาติโยม
อืม
ลูกหลานที่ไป
ไปเจออิหยังเกาะ
ที่ไปไหว้ไปเจอ ตะกรวด
ตะกรวด
เลยเออภาษาโบราณก็ว่าแลน
แล่นอ๋อ
เออแลน
เอ้า เป็นจั่งใดบัด
แลนคือกันกับเฮียนี่ละ
อืม
ว่านี้อาดไว้แล้วก็เลยขึ้นไปไปไหว้เพิ่น
อืม
เออมาอย่าง โอ้ยมาไหว้คุณปู่นี่แล้วว่าซั่น
อืม
ลูกหลานได้ยินข่าว
อืม
เออจักอยู่ไสอยู่ไสบ่ได้ยินเสาก็ได้ยินนี่อยากเห็น
อืม
ก็เลยมากราบไหว้นมัสการปู่นี่ละว่าซั่น
โอ้
โอ้ยพากันเฮ็ดหยังแน่แล้วอันตั้งใจมานี่ว่าซั่นโอ้ยบ่ได้เฮ็ดหยังแหน่ขอน้อยว่าซั่น
อืม
โอ้ยบอกซื่อๆตรงๆโลดคันเฮ็ดหยังมาก็บอกว่าซั่น
อืม
<laughs> เฮ้ยเออโอ้ย <laughs> เว้าพื้นอันว่าสิบ่บอกละมันหักบ่อยากตัวว่าซั่น
โอ้
อัดแล่นไว้อยู่ตัวนึงว่าซั่น
อืม สิเอา
<laughs> ว่าไปปล่อยเด้อว่าซั่น
อืมโอ้เลารู้เนาะ
เออ เออไปปล่อยเด้อ
อืม
อย่าไปทารุณกรรมสัตว์ว่าซั่น
อืม
เออขากลับลงไปอย่าไปกราบไปตีเออปล่อยมันไปตามธรรมชาติ
โอ้
<laughs>
ผู้อย่างรู้ซั่น
เฮ้ยยังรู้จริงๆเออ
อืม จากนั้นบัดนี้
เออ
จากนั้น บวชเสร็จแล้วก็ไปทางใดต่อบัด
โอ้ยเว้าบ่ทันจบผู้สอนประวัติเพิ่น
<chuckles> อ๋อ
เพิ่นองค์นี้ก็สิได้บวชเออเป็นพระปฏิบัติกรรมฐานอยู่
อืม โอ้
ป่าอยู่เขาจังซั่น
อืม
อกหัก
อกหัก
อืมเออไปขอสาว
โอ
เออ้ เงินสิแต่งสาวผัดบ่มีบาดนี้
อืม
เออเฒ่าแก่เออเลยตกลงกันบ่ได้เออแล้วอกหักบาดนี้
อืม โอ้
หนีบวชเข้าวัดเลยเออออกจากโบสถ์เออได้บาตรแล้วก็ไปตามเอ่อ
อืม ปลีกวิเวก
ยัดเออ <laughs> ตามวิเวกไปเลย
โอ้
มามาอยู่กุฏหังแถวนั้นนะบ้านนะท่านโน่นข้อก็เดือนนั่นล่ะ
กุฏหังอืม
อืมเออ มาอยู่หันมาอยู่กุฏหัง
อืม อืม
อืมสมาธินั่งสมาธิเอามือ <laughs> อยู่มือขวาทับมือซ้ายอยู่หน้าตัก
อืม
บ่ติ่งบ่หยังจนนกเขามาเฮ็ดรังใส่ฝ่ามือ
อืม โอ
เอ้ อเออเฮ็ดรังใส่ไข่นกเขามันปวดท้องสิไข่สิคลอด
อา โอ้
มาไข่ใส่ฝ่ามือเพิ่นอืมเพิ่นก็บ่ได้เออเป็นศัตรูมันแล้วมันก็เป็นมิตรมันเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาว่างเสยอยู่
อืม ปล่อยเลยติ
เออปล่อยเลย
โอ้
เอาไปเอามามันก็บ่มาเอาจักเทื่อ
อืม
แม่มันเพิ่นก็เลยเก็บไข่นกตัวนั้นอนุรักษ์ไว้ตั้งแต่มื้อนั้น
อืม โอ้
จนฮอดมื้อนี้
โอ้
สงสัยสิเป็นแก้ว
โอ
เพราะว่าเพิ่นสิเสด็จไปทางใดร่มหัวกุดไปก่อน
้ โอ้
ปั้นง่าไม้ง่าไหลโลดคันยามเพิ่นสิออก
ประวัติติประวัติเพิ่น
เออประวัติความเป็นมา
โอ้
สิไปไหว้ธาตุพนมเฮ้ยเนาะ
อืม
เออล้มไปก่อนน่ะพุ่น
อืม
เออไปก่อนเนอะพอดีเขาเฮ็ดเอ่อซุ่ม
อืม
กั้นไว้เด้เออว่าปู่สอนผู้ใดก็อย่าไหว้
เออ โอ้
กั้นไว้
อืม
ได้ไหว้ได้เอาดอกไม้
ชื่อ ชื่อเพิ่นเต็ม ๆ ว่าจั่งใดเกาะ
สอน สอนสอเสือนอหนู
นามสกุล นามสกุลแหน่
นามสกุลนี่สิเป็น
ฉายาไหม ฉายา
ลืมแล้ว
หลวงปู่สอนวัดอิหยัง
สายานี่
ภูค้อบ่
ผู้คอ
ที่ ที่ทุกคนรู้จักไหม
เออคู่ข้อควายไม่โทษออ่าง ผู้คอ
ภูค้อ อืม เดี๋ยว
นั่นแหละ
<coughs> ต้องมีประวัติเลาแหละ
ง่ายมีไหนจังว่าอยากคนแต่ไปไปเห็นแล้วไปเบิ่งแล้วทำบอนพนอยู่น่ะ
อืม โอ้ โอ้
โอ้สูงเสียเลยหรือว่าเป็นทำเลิกได้
อืม
ซ้ำพ่อจะเงือบมาฝนบ่พระเออ
โอ้
ฝนตกเลยบ่เปียก
อยู่อยู่ อำเภอใดภูค้อ
นาแก่
นาแก สกลนคร
เออไอ้นครพนม
โอ้ นครพนม
เออ เขาเหลียวขึ้นไปพุ่น
เจ้าเจ้าคือได้มีโอกาสไป
ห้อย
ไปกับผู้ใดตอน
ผู้ใหญ่เพชร
ผู้ใหญ่เพชร
ตอนผู้ใหญ่เพชรเออ
บ้านโนนค้อ
เออผัวอีในใจ
โอ้ไป
เนี่ย
ไปเฮ็ดหยัง
ไปทำบุญ
โอ
ไป้ทำบุญนี่แหละ ทำบุญสงกรานต์
แสวงบุญ เออ
สงกรานต์ไปส่งไม้ค้อนเท่า
โอ้ ไม้คันเฒ่า
ไม่ไม้ค้อนเท่าผู้สอน
โอ้
ไม้ค้อนเท่าเป็นไม้ค้อนเท่าเล็ก
เมาแหวบ้างไป
โอ้ยตอนนั้นเออเมาอยู่
ช่วงนั้น
เมา ไปฟ้อนน้ำเขาโอ้ยเขาฉลองธาตุ
<laughs> โอ้
ธาตุยาพออหย่างน้อยาพอผาละ
ปีใดนี่ ไปปีใด
จำว่าได้ให้ปีพศเนี่ยจำว่าได้ตอนนั้น
อืม
จักพศยัง
ช่วงอายุ
ไม่หมดหมดคนนี้ละประมาณ
ห้าสิบกว่า หกสิบ
ประมาณ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบบางนี้เออประมาณเจ็ดสิบบางนี้
โอ้ อืม อืม
เออ
อ่ะ ก็ถือว่า
เออเออ
มีโอกาส
อืม
มีโอกาสอาจสิได้ไปอีกจักเทื่อหนึ่ง
เอออาจ อาจ
อืม
อืม
เดี๋ยวข้อยสิพาทัวร์
เออ
นกขมิ้นเลยเรา
เอาเด้อสาธุเด้อหลวงพ่อหลวงพ่อท่านใจเอ้ยกัน
<chuckles> อืม
พวกข้านี่สิวิ่งแปดกับสามเมื่อวานนี่ไปไหว้แล้ว
นั่น โอ้
ขอให้สมความตั้งใจผู้ข้าเด้อ
โอ
สันด้อก
บนบานไว้แล้วติ
เออบนแล้ว
อืม
เงินก็เตรียมการไว้แล้วล่ะพันหนึ่ง
นั่น <laughs>
อยู่พุ่นละอยู่บางซื้อพุ่นละ
มื้อนี้ มื้อนี้วันที่เท่าใด
วันที่สิบสองมื้อนี่
โอ้ ใกล้แล้วตัวนี้
ยังอยู่สามมื้อ
อืมอืม โอ้ เว้านัวหัวม่วน สิครึ่ง ชั่วโมงแล้วทันได้ฮอดไสอยู่
เฮ้ยบ้านนี้เอา
เรื่อง เรื่องราวประวัติ
ยุติ ผู้สอนไว้แค่นั้นสักวัน
อ้าว โอเค
บ้านนี้บ่เบา
ปิดคลิปซะก่อนเพราะว่ามันสิยาวโพด
โอ้ ยว่ายาวโพดเนาะ
มื้ออื่นยังมาต่อ
มือ
อ่ะ
บ้านนี้เวลานาทีกับโอ้ยยาวนานมาพอสมควร
นะ อืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับให้แน่เด้อ
ติดตาม อืม อ้าว มื้ออื่นพ้อกันใหม่ติดตามเรื่องราว
เออ
ชีวิตของ TACHUEN BUNTHEINGTHUNG
เออ
ว่าเลาสิไปจั่งใดต่อไปเป็นเจ้าอาวาส
เออ
บ้านใดเอามาติดต่อมาติดตามกัน
เออ เป็น เป็นปู่ <laughs> เป็นพ่อไผเป็นปู่ไผเออสิฮู้กันในมื้ออื่นเออ
มื้ออื่นเนาะ เออเอา